แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องราวดีๆกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดมีการแจกในส่วนของพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้นะคะ ในส่วนของการรับสิทธิ์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ฉบับค่ะ และคุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาท พี่น้องประชาชนท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากร่วมในส่วนของการรับสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ส่วนจะเป็นการแจกฟรีทั่วประเทศในส่วนของโครงการอะไร เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ในส่วนของคปภ.นะคะ มีการแจกฟรีในเรื่องของพรบมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซึ่งมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ แจกฟรีทั่วประเทศในการลงทะเบียนแบบออนไลน์ค่ะ หนึ่งหมื่น ฉบับเท่านั้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยลงทะเบียนผ่านช่องทาง สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พรบรุกทั่วไทย ดอท คอม ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของโครงการนี้เรื่องราวข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไรนะคะ มีคุณผู้ชมหลายท่านที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว ในส่วนของ หนึ่งหมื่น ฉบับจำนวนจำกัดเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ ล่าสุดมีการแจกฟรีพรบประกันภัยมอเตอร์ไซค์ หนึ่งหมื่น ฉบับ คุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาท โดยท่านสามารถลงทะเบียนออนไลน์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับแล้วก็ส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะคะ แล้วก็กองทุนทดแทนผู้ประสบภัย ร่วมจัดโครงการพรบรุกทั่วไทยแจกฟรี พรบประกันภัยมอเตอร์ไซค์ หนึ่งหมื่น ฉบับค่ะ โดยมีการคุ้มครองในวงเงินสูงสุดถึง ห้าแสน บาท โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น ในจำนวนจำกัดค่ะ ซึ่งท่านสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พรบลุกทั่วไทย ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชม หรือจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพที่นำเรียนเสนอนะคะ แล้วก็สำหรับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ท่านก็สามารถเตรียมรูปถ่ายเล่มทะเบียนที่เห็นเลขหรือว่าเลขตัวรถนะคะ คุณผู้ชมที่ชัดเจนแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์กรมธรรม์พรบฟรีจะมีข้อมูลหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านที่ลงทะเบียนเอาไว้ส่วนกรมธรรม์ประกันภัยฉบับจริงค่ะ จะมีการจัดส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ในการลงทะเบียนนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับแล้วก็ส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ค่ะ มีการแจกในส่วนของพรบประกันภัยมอเตอร์ไซค์ฟรีให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะคะ มีจำนวนจำกัด หนึ่งหมื่น ฉบับเท่านั้น คุ้มครองวงเงินสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ